หาบอกบะกินดิบยังเอาของหาไปคั่วอยู่ซาครับซาครับซาครับแหลงนี่ซาคั่วครับผม <laughs> ซื้อจิ้นงัวมานี่หนึ่งร้อยบาทเอามาซาลำลำสักกำครับว่าใจว่าอันว่าอีเนอะถ้าตัดคำว่าคอนเทนต์ออกนะตัวกระผมนี่มักซาคั่วลาบคั่วขนาดครับมันหวานดีเนาะมาครับก่อนจะไปเนี่ยสร้างแรงบันดาลใจน้ำสมุนไพรอย่างสักห่อนต้องวับว่ามาเริ่มบรรเลงกันเลยก่อนอื่นผมจะเอาน้ำเพี้ยนะครับเนาะหรือว่าขี้เพี้ยครับลงต้มให้มันสุกสักน้อยแล้วก็เอาไปกรองนะครับเนาะต้มเสร็จกรองเสร็จเอามาใส่หม้อไว้อย่างเก่ากำนั้นเขาก็จะมาซอยครัวในนะครับเนาะย่อกับคะน้าก็เอามาซอยไว้เลยครับครัวในคืออะไรนะครับครัวในก็คือเครื่องในนะครับเนอะซอยไว้เดี๋ยวเขาจะเอาไปลวกตับสดๆก่อนเอาไปลวกเสียดายมาครับเมนูนี่ของมันกรูกันน้ำสมุนไพรนี่จดมันๆหน่อยเนอะปาดตับสดตินใหญ่ๆพริกลาบเมืองพริกลาบเอาอย่างมากินแรงใส่ลาบใส่ซาบ้านเฮานี่ยางหมอตากออกมาก่อนสักจ้อนโจดน้ำสมุนไพรขอสู่มาครัวในแหมซักโบพริกลาบเอาอย่างมากินแรงขายอย่างใดพริกลาบเอาอย่างมากินแรงสองร้อยห้าสิบกรัมแปดสิบบาทก็จะส่งเริ่มต้นที่สี่สิบสนใจสั่งซื้อตักแชทหาเพจเอาอย่างมากินแรงได้เลยนะครับปาดจิ้นปาดตับสดๆมาคุกกินอย่างอีก็ตึงว่าล้ำแล้วครับเพราะว่าพริกลาบของเขาปรุงรสครบจบมาในกับชูรสเกลือกะปิเครื่องเทศเหนือบะแลบบะแควนผมใส่มาให้เรียบร้อยแล้วครับปาดจิ้นปาดตับสดๆมาคุกกินล้ำสุดยอดน้ำเพี้ยที่เขาต้มแล้วก็กรองไว้แล้วผมใส่น้ำดีลงไปเพิ่มความขมตั้งไฟให้ห่อนแหมรอบแล้วก็ใส่ควันในกับตับลงไปลวกเลยนะครับเนาะลวกหมอกมันสะดุ้งนะครับเนอะบะทาลวกเมินเดี๋ยวมันจะเหนียวเนาะประมาณนี้ได้ตีแล้วครับหวานจัวกำนั่นก็เอาจิ้นงัวมาซอยจะซอยน้อยซอยใหญ่ซอยหนาซอยบางได้หมดครับแล้วแต่คนมักคนชอบเนาะส่วนตัวผมมักซอยบางๆนะซอยจิ้นเซ็ตกับมาซอยต้นหอมผักปอมผักไผ่หอมด่วนอย่างว่านะครับเมนูนี่กรูมันขนาดเนาะ <laughs> มันเปิ้งกันนะครับเนาะจิ้นสดๆคุกพริกลาบแอมไปเหียยางเมาะนอกจากต้นหอมผักปอมผักไผ่หอมด่วนวันนี้ผมมีใบหอมใบกระเทียมซอยใส่เป็นตัวอย่างลำก้นซ่ากันเลยใส่พริกลาบชูรสแล้วก็เกลือจิ้นงัวที่ซอยไว้จักไข่ซอยพริกแดซอยแล้วก็น้ำเลียดครับก้นส่วนผสมเครื่องซ่าต่างๆให้เข้ากันดีจิ้มรสเอาจนจับปากจับเฮาเนาะคือมันขมขมเผ็ดเผ็ดยกหม้อที่เฮาศูนย์ซาไว้ตั้งแก้คั่วคือสุกๆดำๆล้ำเหมือนกันนะครับเสียดายตบท้ายใส่ต้นหอมผักปอมผักไผ่หอมดวนที่เฮาซอยไว้ลงไปครับเต้าอีกระเซ็ตเรียบร้อยซางัวคั่วสูตรต้องอย่ามากินแรงซาขมๆเวลาเอามาคั่วเนาะมันหวานจวกครับพี่น้องเอาอาหวานจวกเนี่ยมาปอหอมเซาะหอมสอดครับซาคั่วแม่ป้าแม่อาคนใดติดมามักดิบมักแดงมักกินลาบคั่วซาคั่วมาหันคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมจิ้มเนอร์ครับซาคั่วหอมๆหวานๆใส่พริกลาบเอาอย่ามากินแรงมันตึงล้ำแต่แต่ครับแม่ป้าแม่อาเนาะกินตอนอุ่นๆห่อนๆกับข้าวนึ่งข้าวเหนียวเนาะกับผักสดผักกับลาบนักๆล้ำกว่านี้ตึงบะหมี่แหมแล้วผมรักเอาตับสดแจ่น้ำดีขมๆมากับตัวลำเรียบร้อยแล้วครับซาคั่วสูตรเอาอย่ามากินแรงเป็นได้ครับเป็นได้ครับเป็นได้ครับน่ากินก็ขอเสียงคนมักลาบซาคั่วหน่อยล่อนี่ครับคั่วหน้าแบบนี้เนาะหวานจวบใส่จะไคร้ซอยนะครับเนาะหอมขนาดซาคั่วคบใส่ตับลวกนี่นะหวานมาครับมาครับมาครับมาโจดซาคั่วลำลำตัวกันขออภัยสหายคาที่มักลาบซาดิบๆเนอะครับวันนี้ผมเอาซาไปคั่วเหี่ยแล้ว <laughs> ว่าไปว่ามาผมถึงว่าล้ำกว่าดิบอะเนาะซาคั่วนี่นะปันเขาจำน้ำซาอย่างอีผมถึงว่าล้ำครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เต่าอีซาคั่วดำๆล้ำกว่านี้บะหมี่เห็นแล้วครับผมเนตแต่แต่แวรี่